สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพพบกับผมครูม่อนเช่นเคย วันนี้ครูม่อนก็จะพาท่านผู้ชม มาดูกิจกรรมที่ครูม่อนทำนั่นก็คือ กิจกรรมการเตรียมต้นทุเรียนก่อนเข้าสู่ฤดูร้อนนะครับหลังจากที่ต้นทุเรียนออกหนาวแล้วเรียบร้อยพอหมาดๆนะครับ ทุเรียนก็เกิดใบร่วง ร่วงโกลนนะครับเป็นโรคที่เกิดจาก เชื้อราและก็ราน้ำค้างนะครับซึ่งครูม่อนก็ได้ทำคลิปแก้ไขไปเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็ แก้ไขบางส่วนแล้วเรียบร้อยก็เริ่มฟื้นขึ้นมานะครับแต่ช่วงนี้ก็เริ่มเข้าสู่ฤดูร้อนครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 8 มีนาคม 2565 เป็นช่วงที่เข้าสู่ฤดูร้อนพอดีนะครับ ครูม่อนก็ได้เตรียมตัวที่จะเข้าสู่ฤดูร้อนล่วงหน้าแล้วเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมเตรียมตัวหรือยังครับ การเตรียมตัวนี้เริ่มยังไงนะครับการเตรียมตัวนี้เราเริ่มจากปัญหาจากปลายปีที่แล้วนะครับเราพบว่า ช่วงเดือนตุลานะครับ ช่วงปลายฝนต้นหนาวนี้ก็มีฝนตกเสร็จเรียบร้อยแล้วคนงานก็รายงานว่า มีน้ำไหลบ่ามาท่วมบริเวณที่เราปลูกนี้นะครับท่วมเต็มหมดเลยระบายน้ำไม่ทันนะครับเหตุผลก็เพราะว่าตรงนี้เป็นที่นาครับที่นานี้จึงเป็นบริเวณที่รับน้ำนะครับ ครูม่อนก็ได้ขุดดินไปแล้วบางส่วนแต่เนื่องจากว่าดินอาจจะ คันดินที่ขุดนั้น คลองไส้ไก่ที่ครูขุดนั้นอาจจะเล็กไปหรือไม่ลึกนะครับ ที่จะรองรับน้ำหรือมีน้อยนะครับเราก็ปรับปรุงแก้ไขเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อคันดินเหล่านี้ขุดเรียบร้อยแล้วเราทำยังไงนะครับ คันดินตรงนี้นี้เราก็เอาดินนี้มาใส่นะครับ ก็คือขยายฐานนั่นเอง นะครับ การเตรียมดินการเตรียมตัวของทุเรียนเข้าร้อนนี้ นะครับอันหนึ่งแล้วก็คือที่เราจะต้องมีก็คือมีระบบน้ำ นะครับ อันที่สองที่ครูม่อนทำแล้วล่วงหน้าแต่ท่านผู้ชมอาจจะมองไม่เห็น ครูม่อนก็จะใช้ ขี้ด่าง หรือแกลบดำนั่นเองนะครับใช้แกลบดำ1กระสอบโรยหน้าเต็มเลยนะครับบริเวณ รอบทรงพุ่มของต้นทุเรียนเหล่านี้เหตุผลที่ครูม่อนใช้ ก็คือว่าขี้เถ้าแกบดำตรงนี้ มันเป็นวัสดุอย่างหนึ่งนะครับที่สามารถอมความชื้นหรือเก็บน้ำได้ดีนะครับเราใส่บริเวณผิวหน้านะครับ จากนั้น เราก็จะ ล้อมรอบด้วย นะครับเศษวัสดุที่เหลือใช้จากการเกษตรนะครับ บังเอิญครูม่อนก็มี ต้นข้าวโพดนะครับ ซึ่งอยู่เต็มนี้นะครับ ครูม่อนก็ได้หักครึ่ง นะครับแล้วก็ รายรอบขยายทรงพุ่มให้มันกว้างขึ้น นะครับเสร็จแล้วเราก็ใส่ระบบน้ำตามปกติแล้วก็เก็บหญ้านะครับหญ้าตรงบริเวณนี้รอบๆต้นตรงบริเวณนี้เราจะไม่ตัดนะครับ จากการศึกษาเรียนรู้และการวิจัยพบว่า ก่อนที่จะเข้าร้อนนั้นเราควรจะ ให้หญ้านะครับหญ้าเหล่านี้ปกคลุมบริเวณหน้าดินนะครับ เมื่อหญ้า เหล่านี้มันขึ้นชุ่มเขียวดีแล้วนะครับมันจะสามารถลดความร้อน เนื่องจากอากาศร้อนเดือนกุมภาเดือนมีนาเมษาพฤษภานี้ได้อย่างดีเยี่ยมลดอุณหภูมิได้ถึง 50% เชียวนะครับท่านผู้ชม นะเป็นลักษณะนี้เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมบางคนอาจจะเข้าใจว่าเอ๊ะทำไมสวนครูม่อนรกจังเลยอันนี้คือเหตุผลที่ปล่อยรกนะครับ หลังจากนั้นแล้ว ใครๆก็กล่าวถึงว่าให้ ทำวัสดุคลุมดินให้หญ้าคลุมดินเสร็จแล้วเขาก็ไม่บอกเลยนะครับว่าจะเอาวัสดุเหล่านี้ออกเมื่อไหร่นะครับซึ่งก็เป็นคำถามที่คาใจครูม่อนเหลือเกินนะครับจากการศึกษาค้นคว้าก็พบว่า หลังจากที่เราเข้าสู่ฤดูฝนเรียบร้อยแล้วเราก็จะเริ่มตัดหญ้า นะครับเราก็จะเริ่มตัดหญ้านะครับหรือหาอะไรมาทับมาถมให้หญ้าเหล่านี้ตายหญ้าเหล่านี้ตายเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับ ตัวที่ทับถมที่ดีที่สุด นะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ เราก็ค่อยเอาดินนะครับมาโปะ นะครับดินตรงนี้ซื้อไหม ดินตรงนี้ซื้อไหมเอามาจากไหนนะครับ เราไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาอะไรครับท่านผู้ชม นะครับ เราก็ขุดท้องร่องเป็นคลองไส้ไก่ลักษณะนี้ นะครับแล้วเอาดินที่เหลือนี้ มาขยายโคกขยายเนิน นะครับตอนนี้เราขยายด้านข้างขยายด้านข้างแค่นั้นเองแต่หลังจากนั้นนะครับอีกสักระยะหนึ่งเราก็จะโปะหญ้า เราก็จะเอาดินนี้โปะด้านหน้าซึ่งเป็นหญ้านี้นะครับหญ้าเหล่านี้ก็จะตาย นะครับเมื่อหญ้าตายท่านผู้ชมครับ รากของมันก็จะตายด้วยเช่นกัน นะครับ เมื่อรากตายแล้วมันก็จะเกิดโพรงอากาศเกิดเป็นช่องว่าง สำหรับการที่จะให้น้ำเข้าก็ดีหรือระบายน้ำก็ดีนะครับเสร็จแล้วตัวหญ้าเองก็จะเป็นปุ๋ย นะครับให้เราอีกทีหนึ่ง นะครับในลักษณะนี้เพราะฉะนั้น ปีนี้ผมก็หวังอย่างยิ่งว่า ต้นทุเรียนของผมคงไม่เกิดอาการซันเบิร์นหรือใบไหม้ นะครับเกิดอาการขาดน้ำเกิดอาการ ช็อกเนื่องจากร้อนเกินไป นะครับเพราะฉะนั้น ท่านผู้ชมก็จะเห็นว่า ต้นข้าวโพดเหล่านี้ยังยืนโดเดละเกะละกะอยู่เลยทำไมไม่ตัดนะครับก็เหตุผลว่าเพื่อช่วยลดอุณหภูมินะครับนั่นเอง นะเพราะฉะนั้นอย่าติดกับดักความสวยงามนะครับ เพราะฉะนั้นการทำสวนอันนี้เราก็ต้องประหยัดนะครับทำต้นทุนให้ ลดลงมากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะครับใช้วัสดุที่เรามีนะครับใช้สิ่งของที่เรามีนะครับลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ นะครับเพราะฉะนั้นกิจกรรมบางอย่างนะครับก็ต้อง บูรณาการเข้าด้วยกันร่วมกันนะครับปัญหาเหล่านี้ก็จะหมดไปนะครับโดยเฉพาะปัญหาเรื่องเชื้อรา ที่ทำให้ทุเรียนของเราใบเหลืองใบร่วงใบจุดนะครับหลังจากที่มันผ่าน ร้อนไปแล้วเรียบร้อยทุเรียน1 ปีมันจะโตเร็วมาก นะครับเพราะมันผ่านกระบวนการคัดเลือกโดยธรรมชาติแล้วกระบวนการคัดเลือกโดยธรรมชาตินั้นจะมี3ขั้นตอน นะครับซึ่งใครแข็งแรงกว่าอดทนกว่าคนนั้นก็อยู่รอดใครอ่อนแอนะครับไม่แข็งแรงก็ตายไปช่วงแรกก็คือช่วงฝนนะครับต้นที่ระบบรากไม่แข็งแรง สภาพแวดล้อมไม่เหมาะสมก็ถูกคัดเลือกให้ตายไปรอบแรกนะครับ รอบที่2ก็คือช่วงอากาศหนาวนะครับซึ่งก็ท่านผู้ชมก็ส่วนมากก็ผ่านมาแล้วนะครับ ถ้าหากว่าต้นของเรามีปัญหาเรื่องเชื้อราราน้ำค้างนะครับระบบรากไม่แข็งแรงไม่มีระบบน้ำต้นไม้ไม่ผ่านต้นไม้ก็ตาย นะครับ ในสวนของครูม่อนตายไหม นะครับ ในสวนของครูม่อนก็ตาย นะครับตาย1ต้นนะครับ ก็เพราะว่าระบบรากไม่แข็งแรงนะครับเพราะฉะนั้นตายปีที่1ไม่ต้องเสียใจนะครับหาต้นใหม่มาทดแทนทันที การคัดเลือกรอบสุดท้ายนะครับก็คือช่วงฤดูร้อนนั่นเองเพราะฉะนั้นช่วงฤดูร้อนนี้เป็นช่วงมหาโหด นะครับถ้าระบบน้ำไม่ดี ไม่มีหญ้าปกคลุม วัสดุปกคลุมหน้าดินไม่กว้างพอ ระบบรากไม่แข็งแรง ครับ ไปไม่รอด กฎการคัดเลือกโดยธรรมชาติ คัดผู้ที่อ่อนแอ ออกไปไม่ว่าคน พืชหรือสัตว์ นะครับเพราะฉะนั้น ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าท่านผู้ชมทั้งหลายนะครับจะนำความรู้ที่ได้จากการชมคลิปนี้ไปใช้ในการวางแผนปรับปรุง สวนผลไม้ของท่านให้เจริญเติบโตงอกงาม นะครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์ต่อท่านผู้ชม ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับ